สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ ก็วันนี้แอดต้องแวะมาหาช่างโด๊ะนะครับเนาะ เนื่องจากมีเหตุการณ์นะครับ แล้วก็ด้วยความฝันงวดที่แล้วของช่างโด๊ะนะครับ แหมงวดนี้แอดมีความรู้สึกว่าเหมือนจะมางวดนี้เนาะ ก็แล้วก็คลิปน้องรัฐก็เด้งมาให้เห็นนะครับเนาะ ก็เลยเอ่อถือว่าฝันดีอยู่นะครับ ช่วงนั้นที่รถไฟไหม้ทะเบียนกระเด็นนะฮะ แล้วก็มาตรงกับเลขช่างโด๊ะ เอ่อที่รถหายด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ แล้วก็ฝากผลงานเพลงเช่นเคยนะครับ เพลงใหม่ก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ฟังก็เข้าไปรับชมรับฟังสักครั้งนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สวัสดีครับช่างโด๊ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหยังไงครับช่างโด๊ะงวดที่แล้ว
แหมมาเลขท้ายสามตัวเฉย
เนาะ
เลยเต็มเต็มเลย
อืม ก็แต่แอดมีความรู้สึกว่านี่แหละ งวดนี้เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาย้อนฝันกันนิดนึงช่างโด ฝันฝันที่ว่าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะ
แก อ๋อก็คือไอ้คล้ายๆกับว่าผมขับ ขับรถไปซื้อข้าวสารแล้วทำบุญสากนี่แหละ
อืม
จำได้นะพอไปซื้อของเสร็จแล้วทีนี้ ผมออกมาไอ้ปรากฏว่ารถมันมันมีคนขับไปแล้วไอ้ทั้งที่ว่าในฝันนะเจ้าของยังยืนอยู่เท่อๆแต่รถมันหายแล้วอีกอย่าง
อืม
เราจำได้ว่าเราเสียบกุญแจคาไว้ในรถด้วยไง
อืม
อืมที่
นี่คือฝันเนาะงวด
ใช่
แต่ก็เหมือนว่าจะฝันเร็วเนาะ
ครับผม
อืมฝันเร็วเราก็มีความรู้สึกว่าแหมงวดนี้ มันจะมาหรือเปล่าช่างโด
ไม่แน่นะงวดที่งวดที่ผ่านมามันยังมาเลขท้ายสามตัวเลยนะ
อืม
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 ศูนย์เจ็ดเก้าจำได้นะอืมเลขท้ายสามตัวเต็มๆเลย
เออ อืม
แต่งวดนี้อาจไม่แน่นะ
อืม
มันยังเหลือที่ว่า เจ็ดเก้าสามหรือไอ้ สามศูนย์เก้าเนี่ยหรือศูนย์เก้าสามเนี่ยมันยังเหลือนะ
อืม เก้าเจ็ดศูนย์ได้ไหม
ได้ครับและอีกอย่างไอ้รถมอเตอร์ไซค์คันของของผมไอ้คันนั้นด้วยอันนั้นนะคันเบิ้ลนะถ้ามันจะเบิ้ลมามันก็น่าจะเบิ้ลเป็น
อืม
หกหกแปดหรือเก้าเก้าแปด
อืมกลับหัวได้ไหมหกหก
ได้ครับ
อืมหกหกมาแรงช่วงนี้
ครับผม มันยังเหลือหกหกแปดกับหกหกเจ็ด
เออ อืม อืมแต่ที่แอดว่าแน่ๆเลยก็ทะเบียนรถ
อืม
ทะเบียนรถขาวเนี่ยเนาะ
ครับผม
ขาวนี่เพราะว่าช่วงนั้นช่างโรน่าจะฝันเร็วเนาะ
ครับผม
เออถึงแม้จะมาเลขท้ายสามตัวแล้ว แต่ก็ มีโอกาสที่จะมารัฐบาลอีกเนาะ
ครับผมไม่แน่นะเลขเก้ากับเลขหกเนี่ยผมจะพูดได้ว่ามันระวังให้ดีนะมันสามารถที่ว่ากระดักกลับหัวได้นะ
อืม อืม เป็นเจ็ดหกเจ็ดเก้าได้เนาะ
ครับผม
อืม
บางทีเป็นหกเจ็ด
อืม
เออ ครับผม
ก็ถือว่าน่าจะเป็นรถที่ให้โชคและก็ฝันว่าหายแล้วไม่ค่อยพลาดเนาะ
ครับผม
เอออาจจะเอาออกไม่ตรงงวด
ครับ
เออ อืมอืมอืม ก็ต้องตัดเล่นดูเนาะ
ครับผม
แล้วก็แปลงดูเนาะ
ครับ
อืมส่วนตัวช่างโด๊ะชอบชอบไหนชอบอันไหน
งวดนี้
อืม
เจ็ดเก้าสามหนู
โอ้เจ็ดเก้าสาม
ครับผม
อ๋อไม่แน่เนาะ
ครับ
เลขตาม เผื่องวดที่แล้วไม่มาเนาะมันดังเนาะ
ครับผมเพิ่งงวดที่แล้วมันดังเก้าสามเนี่ย
อืม
ไม่แน่เลขหกอ่ะ อัดมันก็กลับเป็นเลข เก้าได้เลขเก้าก็กลับเป็นเลขหกขึ้นได้
อืม
อืม
อืมอืมอืมเนาะ ก็ยังไงก็ต้องตัดเล่นเนาะ
ครับผม
อืม ก็เหนือฝันใหม่ก็ยังเนาะ
ยังครับ
เดี๋ยวยังไงค่อยมาตามอีกทีเนาะ
ครับ
อ่าเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณช่างโด๊ะครับ ที่มาย้ำฝันกันนะครับ ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับให้กับเพื่อน เอฟ ซี นะฮะที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับงวดนี้แอดรู้สึกทะแม่งทะแม่งกับเลขทะเบียนรถช่างโด๊ะมากนะครับ เพราะว่ามัน มันมีลางบอกบางอย่างนะครับ ก็คิดว่ารถคันนี้จะให้โชคอีกแน่นอนนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับรถช่างโด๊ะงวดก่อนฝันว่าหายนะครับแม้จะมาเลขท้ายสามตัวแล้วนะครับเราจะมาลุ้นกันว่ามันจะมางวดนี้รัฐบาลหรือเปล่านะครับก็ลองตัดเล่นดีๆนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณช่างโด๊ะมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ